ทีนี้ เรื่องของการเมืองบ้านเมืองโดยเฉพาะไอ้วิเคราะห์เจาะลึกอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆ ทุกคนก็มีสิทธิ์คิดนะครับทุกคนมีสิทธิ์วิเคราะห์ แต่บางทีผมก็แปลกใจเพราะว่าสื่อวิเคราะห์ว่าเป็นเรื่องการเมืองอย่างนั้นอย่างนี้เสร็จแล้วก็แถมวิพากษ์วิจารณ์ผมต่ออีกว่าเนี่ยผมสนใจแต่เรื่องการเมืองผมยืนยันเลยว่า เรื่องทุกเรื่องเนี่ยผมดำเนินการตามเนื้อผ้า ถ้าเป็นเรื่องการร้องเรียนทุจริตกล่าวหาอะไรต่างๆก็ดูตามข้อเท็จจริงแล้วก็ดูว่ากลไกไหนมีความเหมาะสม ที่จะเข้าไปดำเนินการสอบสวน เรื่องไหนเป็นเรื่องนโยบายผมมุ่งเรื่องงาน นะครับซึ่งเวลาตัดสินใจแต่ละครั้งก็มีทั้งคนพอใจไม่พอใจ พอใจไม่พอใจเนี่ย อาจจะอยู่พรรคเดียวกันก็มี นะฮะพออยู่พรรคเดียวกันก็บอกพรรคแตก พออยู่คนละพรรคก็บอกว่าต่อรองระหว่างพรรคนะฮะ ผมก็อยากจะบอกอย่างนี้ว่าดีที่สุดนะครับ อยากจะวิเคราะห์วิจารณ์นะฮะผมเนี่ยในเรื่องใดก็ตามทำได้อยู่แล้วนะครับเป็นเสรีภาพ เอาว่าอย่างนี้ดีกว่าการตัดสินใจของผมเนี่ยเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองหรือเปล่า ผมอยากฟังตรงนั้นแหละครับถ้าไม่เป็นเพราะอะไรผมก็จะได้รับฟังถ้าเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองแล้วมันไปมีเรื่องว่ามันไปกระทบคนนั้นคนนี้ก็อย่าไปคิดมันมากสิครับช่วยสนับสนุนหน่อยว่าถ้ามันเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองทำเลยถ้าเห็นว่ามันไม่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองวิจารณ์มาผมก็จะได้รับฟังแล้วก็ได้มามาปรับมาแก้นะครับอันนี้ก็อยากให้เป็นอย่างนี้ครับ
ท่านนายกครับอีกนิดนึงนะครับ ก็คือว่า ไหนๆมันก็จะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ
มีใครยังไม่ได้ถามบ้างอ่ะ
ถามกันครบแล้วฮะ
ครบแล้วนะครับ มีแต่เรื่องอยากรู้เอง
ท่านนายกต้องตอบคำถามวันหนึ่งผมเข้าใจว่าเยอะมากเนี่ยนะครับ เรื่องไหนที่เบื่อกับการต้องตอบคำถามมากที่สุด แล้วก็เรื่องไหนที่คิดว่าสนุกกับการต้องตอบคำถามมากที่สุดครับ
คำถามที่ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ชอบตอบก็คือ คำถามที่อยู่บนข้อมูลที่มันคลาดเคลื่อน นะครับ แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นเป็นการเสียเวลาของทั้งผู้ถามและผู้ตอบ นะฮะแต่ว่า ผม พยายามที่จะบอกว่า เราต้องตอบทุกคำถามให้ได้ นะครับถ้าเขาไม่เข้าใจแล้วถามก็ต้องพยายามทำให้เกิดความเข้าใจที่ดีเป็นหน้าที่ของเรา นะฮะส่วนคำถามไหนที่ชอบตอบ อะไรที่สามารถทำให้เราได้สื่อสารในสิ่งที่เห็นว่าเป็นประโยชน์กับส่วนรวมนะฮะก็จะจะชอบที่จะตอบที่จะอธิบายครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะ เอ่อนอกจากพวกเรานะคะจะเป็นคนที่นำเสนอสื่อเป็นคนนำเสนอข่าวแล้วนะคะพวกเราเองก็ยังเป็นคนรับสื่อรับข่าวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาตถามแทนพี่น้องประชาชนค่ะว่าคือถ้าถ้าถ้าทราบดีว่าเวลาท่านตอบคำถามท่านก็คงเครียดแล้วก็พี่น้องประชาชนเองเวลาติดตามข่าวตอนนี้ก็เกิดภาวะความเครียดด้วยในการทำงานทุกๆด้านที่ผ่านมานะคะท่านนายกคิดว่าเราจะใช้เวลาอีกนานไหมคะกว่าที่เราจะติดตามสื่อโดยที่เราไม่มีความรู้สึกว่าเครียดเราจะยิ้มได้เราจะมีความสุขกับการที่เราจะติดตามข่าวค่ะ
ผมก็พยายามยิ้มตลอดนะครับ ผมอยากจะบอกกับกับประชาชนนะครับ ว่า ความห่วงใย ต่อบ้านเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี นะครับแต่ไม่ต้องเครียดครับ บ้านเมืองทุกบ้านเมืองสังคมทุกสังคมเนี่ยครับ มีปัญหาทั้งนั้น แม้แต่ประเทศที่เราชอบบอกว่าโอ้โหเขาเจริญแล้วเขาสุดยอดเขามหาอำนาจเขาเศรษฐกิจโตเขา ดีทุกอย่างเนี่ยไปดูแต่ครับ ข่าวสารในบ้านเขาเนี่ย ก็มีเรื่องที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นตลอดเวลา นะมันเป็น มันเป็นของคู่กันนะฮะบ้านเมืองกับปัญหาเป็นของคู่กัน อยากให้สบายใจอย่างหนึ่งว่าผมเชื่อมั่นว่ามีคนในประเทศส่วนใหญ่ ที่ปรารถนาจะเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับบ้านเมืองขอให้มั่นใจว่าคนส่วนใหญ่ส่วนนั้นน่ะจะสามารถนำพาบ้านเมืองไปได้นะครับจะได้ไม่เครียดครับ